ครับผม
ครับ
สาธุ
ครับผม
เจริญพรญาติโยมทุกท่าน
อืม
อืม
อืม ปูบ่สบาย
โอ้เลขออกอยู่ฝ่ามือวังหันเนาะปู่
มันเป็นเจ็ดผู้เห็น79ก็มี
เออ
โอ
อัน้
ย
เป็น
นั่น
นางรำเพิ่นเห็น79
แม่น
79ครับ
อืมแต่ว่าพวกเขา
นางรำน่ะเราว่าเราเห็นแดงจึงครึ่ง
อืม
อ่า
อยู่องค์หลวงพ่อเลย
โอ
ที่
้
เราบอกไปเบิดเด้กลางคืนน่ะ
โอ
ครับ
แม่นแม่นตอ้นกลางคืน
ครับ
เราบอกว่ามาบอกมหาเฮงอยู่
ตอน
บอกครับผม
จ้า แม่นให้เจี๊ยบเขียนให้เพิ่นอยู่นี่
เออ
ได้เขียนให้อยู่
แม่นเราบอกมหาเฮง
อืม
โอ้การพัดอันนี้
อ่า
เออ
ว่าเราว่า
สีแดงเอิง
อืม
ฉันบอก
อ่า
ช่องมหาเฮงเพิ่นน่ะ
อืม
ตลอดว่าซั่น
นี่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 เจ้าค่ะมือ
อ่า
ว่าอย่าลืมอย่าลืม
น่ะมีสำนี่
ครับ
วันบวงสรวงมีแค่นี้
เพราะว่า
งานบวงสรวง
อืม
อ่านี่เพิ่นบอกให้
อืม
คืออยู่มือเนี่ยผู้เห็น73ก็มี79ก็มี
อ่า
ครับ
แต่มันหลายเส้นเลยปู่ก็เห็นแต่ศูนย์มึงก็
อ่า
เออแม่นครับผมอืมื
อ ม
อืม
นางรำ79
เพิ่นว่าเห็นหมดทุกคนคือ79
เออ
เออเนาะ
เลขอยู่ฝ่ามือปู่พร้อม
แม่นบ่
เออ
ครับ
เห็น79บ่
ครับผม
อืม
แสดงว่าตาปู่ไปป่วงจน
อ่าเพราะว่าเพิ่นว่าเห็น
มันมามันมีหาง
อยู่ฝ่ามือเลยเด้
เออ
นี่ล่ะเพิ่นว่ารู้ป่วง
เขา ไปเบิ่งคือเป็น79เลยเพิ่นว่า
เออมีหางอยู่
เออ
ปู่ก็เห็นเป็นหางอยู่แต่ปู่
อ่า
อืม
จิตของจิตมันไปอย่างนั้นไหม
เออ
ค่ะแม่นอยู่
เออ
เห็นอยู่เด้เห็นหางก็มันคือเก้าอยู่นะ
อืม
เออเพิ่นว่า
คันสิว่าเก้าปากคือบ่ออก
อ
อืมื อัน
ม
ออกแต่ตัวเดียว
นี้คือ
กับซองกับไผเอามัดปู
มื้อบวงสรวงนะครับ FC ครับผม
เข้าเลขน่ะเข้า
ครับ
อืม
แต่ว่าผู้จับสิจับ
อ่า
อืม
ผู้ซื้อบ่ได้ก็มี
เออ
ครับอืม
คือเพิ่นน่ะได้หมดทุกคน
อืม
อืม
แต่เพิ่นซื้อบ่ได้
นางรำได้ทั้ง
อ่า
03เจ้าค่ะ
นางรำน่ะได้
เออนางรำตอนสุดท้ายเห็นว่าเฮ็ดมือโอเค
อืม
อืม
อืมเออ
เนี่ย พุทตีไปเลย
ครับผม
โอ
03 ป้อนเพิ่น้ฟ้อนน่ะ
อืม เออ
เอาพี่น้องงวดที่ผ่านมา
อืม
สังเกตเด้อเพิ่นบอกเด้
เห็นไหม
ครับ
อืม
ที่แรกจังซี่เด้
อืม
ค่ะ
อืม
บ่
อื
ครับ
ม
เดไปเดมาเพิ่นน่ะเฮ็ดจังซั่น
เออ
เราก็บอกอยู่เบิ่งมือเด้อเบิ่งมือเด้ออยู่
อื
อืม
ม
เพิ่นว่าเฮามาฟ้อนลำเอาอีกบ่หยังว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
ที่
นางลำเพิ่นว่า
โอ้
เฮามาฟ้อนขอเพิ่นอีกบ่หยัง
อ่า
อืม
เรานัดอยู่
อืม
ที่
แต่ว่าปู่ว่า
เจ้าค่ะ
ฝัง ปู่น่ะ บ่ขัดข้อง
เจ้าค่ะ
อ่า
อืม
แต่ว่าเฮามาฟ้อนลำน่ะเฮาสิได้
ต้องมีพิธี
เฮาต้องได้แต่งเด้
อืม
ครับ
อ่าเขาต้องมีการ
เฮาต้องแต่งบายสีบายหยังเฮาก็ต้อง
เออ
อืม
ให้เพิ่นแม่นบ่ล่ะ
ครับอืม
เพราะว่าถือว่าบูชา
แต่ว่าสิแต่งเล็กแต่งใหญ่แต่งน้อยปู่ก็ละรู้แม่นบ่
อืมครับ
อ
ปู่หันละรู้ว่าแต่งใหญ่แต่งน้อย
ืม
ครับ
แต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีปัญหาเรื่องลำนี่มันเป็นเรื่อง การยินดีให้กัน
ครับผม
อืม
เพิ่นเลยว่าปู่ ไปลำขอเพิ่นอีกบ่ว่าซั่นเด้
อ่าโอ้
อืม
นางลำ
อ่าอ่าอ่า
เจ้าค่ะ
แล้วแต่เด้อท่านดอก
อ่า
โอ้
ปู
ครับอืม
แต่เขาก็ต้องให้มีบายสงบายสีให้เพิ่น
แม่นครับต้องมีบายศรีน้อยๆก็ได้ดอกแต่ว่าก็
จัดงานให้เพิ่น
อืม
สิถาม พอถามเพิ่นก่อน
โอ
เจ้าค่ะ
ว่าเพิ่นสิตกลงว่าจังไดว่า
้
อืมเพิ่นสิอนุ
อืม
เฮ็ดใหญ่บ่
อืม
เขาบ่ได้แบบบวงสรวงเด้อบัดนี้
อ่าเฮาเฮ็ด
ครับ
ไม่ใช่บวงสรวงไม่ใช่ไหว้เป็นลำ
เป็นลำขอ
อ่า
ขอ
โอ
ครับอื้
มัน
ม
เราน่ะเราก็ยินดีมาลำให้
คนละอย่างเนาะค่ะปู
อืม
อ่า
เราน่ะผู้ถาม
ครับผมอืม
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ห้ามดอก
อืม
บ่ได้ห้าม
อื
เพิ่นก็
ม
ปู่ก็บ่ได้ห้ามเพิ่นก็บ่ได้ห้ามเพราะว่าเพิ่นให้ยอมให้เพิ่นให้แม่นอยู่
ครับ
อืม
ให้แม่นอยู่
อืม
ก็ว่าอยู่โอ้ ปากมันคือบ่ไปเนาะอันเก่าๆนี่
<laughs>
<laughs>
แต่หังมักเก้าเด้เลขน่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
บอกเพิ่นวิ่งเก้าตัวเดียวเลย
ครับ
ครับ
อืม
บอกโยมเพิ่นน่ะ
เอาแต่ตองวด
วิ่งเก้าไม่เสียเงิน
คือตองวดปูว่าปูฝันเห็น
เนาะ
เลขอยู่แน่น
แม่น
ข้างในปูจำได้บ่
แม่น
อืม
จำได้
มาให้ก็เขียนอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่แผ่นไหน
อืม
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 ปู่ก็บอกว่าปู่ฝันเห็นอยู่หม่องเก่าหั่นล่ะ
อ่า
เลขที่มีตัวเก่าอยู่
อืม
ก็
อืม
คลิปตองหมด
บอกอยู่
อืม
คลิปตรงว่าที่เฮามามื้อเฮาหนังหั่นล่ะ
ก่อนสิมาเอาจังซี่แหละนี่
อ่าอ่า
ครับอืม
มื้อ โยมแหล่มาเนี่ยโยม
อ่า
อืม
ช่องแหล่พารวย
ตองหมด
ครับครับผมอืม
มาน่ะ เขาบอกว่าฟังหมดสุคนอยู่นะ
อืม
ก็ว่าอยู่ฟังอยู่
อืม
บัดนี้มาถามมื้อรุ่นนี่ก็ว่า อยู่ตัวเก่าน่ะอาจจะมาอีกแม่นบ่ล่ะ
โอ
อืม
อืม
เขาบอกอยู่เด้
้
ครับ
มา ตัวเก่าจะมาอีกมันเป็นเท่าใด7มันเก้าเลย
อืม อืม
179
79น่ะ
179
อืม
มันเป็นตัวตรงซ้ำตัวกับปู
อืม
แม่น
อืม
179
ตัวบอกนะ บัดนี้ วันนี้เขาก็เอาแนวทางใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมอืม
งวดทางที่จุดไว้
มาแล้วพี่น้องบ้านนี่แม่นอยู่
จุดขอไว้แล้ว
ขอไว้แล้ว
เคยแตกมาสองงวดซ้อนแล้ว
เออ
อ่า
ครับ
จุดขอไว้แล้วอ่ะกำลังงามอยู่เลขน่ะถามว่างามน่ะงามอยู่เลขก็ออก
ครับ
สิออก
อืม
ผู้ใดก็หมายไว้หลายงวดแล้วมันบ่ออก
โอ
งวดนี้ตัวนี้
้
ครับ
ที่
หลายช่องหมายไว้หลายช่องนี่
เออคือ
อืม
ต้อง
ที่เห็นน่ะ
ต้องมีให้ได้เลข
ครับ
ต้องมีแน่งวด
ตัวนี้
เออ
ย่านออกงวดนี้อยู่
ครับ
โอ้แต่ว่าบ่ทันออก
พอละออกหลายงวดละ
ครับผม
อืม
3งวดมานี่พอละออก
โอ้ครับผม
ผู้เน้นๆว่าสิออกยังบ่ออกอยู่
โอ
มันสิ้บ่ออกงวดนี้วะ
โอ้จังหวะล่ะปู
ปาดโธ่
เสาะจุดไว้เห็น3ตัว
สามตัวค่ะปู
เรียงกันเมืองเกิ้งนี่ล่ะ
โอ
ครับอื้ม
2
อ่า
3
อ๋อ
5
โอ้
แม่นคือปูไว้ดีเลย
เออ
ผู้ใดก็หมายไว้หลายงวดละ35
เออ
ว้าวว่องสองสามหมดปู
เออ
เออ
นี่สามตัวเลย
<laughs>
นั่นแหละ3ตัวนั่นแหละจุดขอไว้นะ
อืม โอ
มีที่มาเลยสอง
้
เออ
สามหนึ่ง
จุดต่องวดแล้ว
ต่องวดเลยจุดเมื่อเช้านี่แหละ
อืม
จุดแล้วพี่น้อง
โอ้สามหามาให้กันดังสนั่นเลยพี่น้อง
แม่นแหละ
เออ
3553แอดมิเจ็บกันไป
อ่า
ดังมาจากงวดแล้ว
แล้วกัน
เออ
บ่ออกเนี่ย
เออครับ
บ่ออก
ย่านมาเพิ่มว่า
ผม
เออ
นี่อยู่
อืม
มามีกไหมล่ะพ่อไว้
เออ
นะ
มามีกไหมล่ะ
จุดพ่องวดนี้เนาะ
จุกไหล
จุดไหน
ยังมัมไล่ไล่
ตัวได้กระหม่อมตัวได้กระหม่อมไร
เออ
เอองวดนี้งดหม่อมไปก่อน
ฟังจากก่อนดิ
ว่างก่อน
เอาได้ต่องวดมาแล้วพี่น้องผู้จุดให้ต่องวดเลย
235 พี่น้อง
หม่ำกับหม่ำแต่สามตัวว่าตัดสองตัว
อืม
สิตัดให้ได้รอบนี้บานเดี๋ยวจะว่าไ่เห็น
เออ เออ
อืม
มีอย่างแน่ไหมมีสามหา
มีสามหาคนเหลียว
เอาไป
อืม
เท่านั้นแหละ
กราบเอาไปตัดให้รอบนี้
เออ เออ
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
อืม
ต่องวดให้มาแล้ว
ครับ
อันท้ายๆมาอาจจะดังก็ไม่ทราบนะคะ
อืม
โอ
โอ้้พี่น้อง
เดี๋ยวเชือกเขาสิวางไหน
กะ บ้านอังคารแหละปู
อีกบ่
ครับผม
ครับ
อีกอยู่เนาะ
แต่
ครับ
เดี๋ยวคุยนอกรอบจักหน่อยครับผม
วันหนึ่ง
อ่า
ครับผม
คุยนอกรอบเนาะ
เอา
รอบนี้เอา 253
รอบนี้โทษมาเจ้าค่ะ
เออ
เอออันนี้เป็นทูบก่อนครับผม
เลขธูปขอต่องวด
เออ
ขอต่องวดเลขทูบนะครับเนาะ
งามงามพี่น้อง
เออ
โอ้
เลขงามอยู่35
ครับ
อืม
ไอ้พี่เจี๊ยบปูว่าวงต่อไอ้พี่เจี๊ยบจิตจองไว้ให้ก้อนมูเดี๋ยวดัดท้ายมามันจะดัง
อืม
อืม
มันออกหาน้อยออกอ้วนออก
เออ
เอา
ลาวนะออกดูดอก
อื
ก็นี่แหล้วตัว
ม
เลขน่ะ
นี้เรางวดที่แล้วก็ได้
โอ้มันตรงกันกับ
เออ
ออกลาวดีดี
อัน 25เมื่อกี้นี่อยู่ไหนนะ
เออ
ออกลาวดีดี
ไปส่อง
เออ
ด้วยไร่วัดเขาตัวนี้
เออด้วยแล้วว่านอกกระตรงสองหารเด้
นะ
อ่า
อืม
อันเห็นมื้อนี้นะ
ครับ
ค่ะ
เออ
โอ้น่ะ
อยู่
อยู่สา
ค่ะอยู่สระ
เออ
อยู่ข้างทางนั่นละ
อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ
บ่เป็นบ่อสำหรับองค์พญานาคเพิ่นขึ้นเพิ่นลง
สี่ตัว
โอ
อื
อันบ่อเก่าๆ
้
แม่นมาจากคำชะโนด
นั่น
อ๋อ
สายนี่นะ
โอ้บอนนั่นที่
ครับผม
แม่นบ่นี่เพิ่นขูดให้โพ
ปู
โอ
อืม
โอ้
ครับบ่มีหม่องโพเพิ่นอยู่บ่ได้
้ โอ
อืม
เพิ่นต้องอาศัยน้ำไปไปมาๆ
้
ครับผมแม่นครับผม
เพิ่นโพมานี่แล้วก็มาเฮ็ดอ่างให้เพิ่นเล่น
อืม อืม
ครับ
ยามวันพระใหญ่
โอ
ครับ
พระให้ญ่วันพระ15ค่ำขึ้นกับแหลมนี่
ครับ
ต้องล้างสะอาดแล้วเอาน้ำอบใส่ให้เพิ่นเล่น
อืม
โอ้สะนี่ที่ปู
สานี่นะสาเพิ่นลงลอยนะหั่นเพิ่นเล่น
โอ้ โอ
ครับผม
ประจำเนี่ย
อื้ ม
แต่ว่าที่ทุกก่อนวันพระใหญ่จะล้าง
ครับ
อืม
เปลี่ยนน้ำ
ครับผม
อืม
ก็อย่างว่าบ่ล้างก็
อืม
คันบ่มีเวลาอีหลีก็เดือนละครั้ง
ครับ
มีเวลาก็ โยมเพิ่นจะล้างเอง
อืม
ศีลใหญ่ทุกศีลเพิ่นจะล้าง
ครับ
น้ำอบใส่
อืม
เพิ่นจะขึ้นมาหั่นละ
อืม
โอ
เพิ่นจะไปคำชะโนดมาคำชะโนดนี่องค์สีทองเนี่ยเพิ่นจะ
้
อืม
อืม
ไปมาเพิ่นจะลงหั่นไป
ครับโอ้องค์สีทองเนี่ย
องค์สีทอง
อืม
อืม
สายนี่เพิ่นสายของปู่ศรีสุโธ
ครับอืม
อืม
เพิ่นลงหั่นแล้วก็ขึ้นนี่ละ เพิ่นมาอยู่องค์แรก
โอ้ครับ
ในสถานที่นี่เพิ่นเชิญมาองค์แรกเลย
อืม
อืมครับผม
ชื่อปัจจนาโค
อืม
ปัจจนาโคนาคราช
อืม
เป็น
ปัจจนาโคนาคราช
ตระกูลของ
มันเลยเป็นซื่อสะเด้ยางลงไป
อืมโอ
อื้ม
ปัจจนาโคนาคราชศาสตร์
อืม
ที่มาพี่น้อง
อืมที่มาของ
เพิ่นองค์แรกที่เพิ่นเชิญมาอยู่
อืม
ครับ
เพิ่นมาให้ซอยหนุนวัดนะ
อืม
อืม
ให้มีความเจริญรุ่งเรือง
อืม
นี่ละก็
อืม
งามอยู่
อืม
แต่ว่าก็มักไผมักมัน
ครับผม
ครับผม
คันมันลอยออกอย่าว่ากัน
โอ
อืมครับ
คันบ่มักอ่ะ
้อืม
แนวทาง
อืม
เป็นแนวทางหรือว่าใครจะไปวันนี้ก็ได้เอ้าแอดมินเจี๊ยบท่านเขียนวันที่
นั่นแหละแนวทาง เลขธูป
อืม
เอาไปตั้งก็ยัง
มี
เออ
วันที่1นะคะเดี๋ยวจะขอ
ที่ 16
อ่ะ
อนุญาตแป๊บนึงก่อน
16ตัว
เดี๋ยว
อ๋อ
16มีนา
อืมเออ
16 ลืมหมดก็ลืม
16 มีนา
อืม
เขียนในใจหนุ่มก่อน
อืม
ก็คือเลขธูปพี่น้องจุดต้องงวดเลยพี่น้องเนาะเอาไปพิจารณา
ครับ อืม
โอ้แต่ว่ากับของมันต้อง2งวดติดเลยเนาะ
เบิ่ง อ่า
แม่น
ทั้ง90
แม่น
0 09ก็เข้าตรง
09
09แล้วก็
เอาไป
ๆ 43
ว่าหัน
อืม
43
ครับ
รอบนี้แห้งงามครับพี่น้องมานี่
อืม
อันนี้แอดมินเจี๊ยบวงเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แอดมินเจี๊ยบวง
43ก็ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องแอดมินเจ็บก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
เออ
แต่ว่าก็คือ
ไปออกอีหลี
นั่น
รายวัน
เออ
อืม
โอ้แต่ว่าออกรัฐบาลไทยด้วยนะ
ออกรัฐบาลไทย43นะ
ครับ
อืม
อืม
งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมัก 23
อืม
อืม
ส่วนตัว
ตัวเพิ่น
อืม
แต่ว่า FC สิมักตัวใดก็ขึ้นอยู่กับ
อ่า
วงเอา
FC เนาะครับเนาะ
หรือว่าจะได้สามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ครับผมอืม
สามตัวแตก
ก็คือเพิ่นขอแล้วเพิ่นจุดธูปขอแล้ว
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
อืม
นะค
เนาะ
ปู่เพิ่นขอให้เรียบร้อยแล้ว
ะ
ครับผม
แล้วก็เน้นให้พร้อมเพราะว่าเลขธูปนี่บ่มีสิมา
อ่า
ว่ามีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยน
อ่า
ตัวใดก็ตัวนั้น
ค่ะ
ตัวใดตัวนั้นล่ะ
ครับ อืมครับ
อยู่จนฮอดมือออก
ครับผมบ่คือเลขฝันเด้
เออ
ขอให้รวยๆเฮงๆครับผม
ฝันมื้อนี้มื้ออื่นมาฝัน